สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้มาพูดถึงดีลของโจนาธานทา ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ มีข่าวเคยออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณสัก สามสี่ เดือนที่แล้วว่าบาร์เซโลนาบรรลุข้อตกลงทางวาจากับโจนาธานทาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทานั้นตกลงที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาหลังจากจบฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามครับ เมื่อเวลาผ่านไปทุกอย่างเงียบกริบเลยครับ ไม่มีความเคลื่อนไหว และว่ากันว่าณเวลานี้บาร์ซ่าไม่เอาทาแล้วนะครับ สาเหตุก็คือบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับก็ยังคงกังวลเรื่องของกฎ Financial Fair Play อยู่ ต่อมาก็คือด้วยกฎ Financial Fair Play เนี่ยนะครับพวกเขาเองก็มองว่าอยากจะเสริมในตำแหน่งอื่นเช่นเดียวกัน ถ้าเอาทามาแล้วอาจจะเหลือเพดานค่าเหนื่อยไม่มากพอครับในการที่จะคว้าผู้เล่นในตำแหน่งอื่น นอกจากนั้นแล้วอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญก็คือการต่อสัญญาฉบับยาวกับโรนัลอาราโฮ ซึ่งมันก็เป็นการการันตียืนยันว่าอาราโฮจะอยู่กับทีมไปยาวๆ และทีมก็ยังมีเซนเตอร์อย่างเปากูบาซี่ อินิโกมาติเนสเป็นสองตัวหลัก ไหนยังจะมีเอริกกาเซียที่ทางฮันซี่ฟลิกก็ค่อนข้างชอบใน character ในบทบาทที่เล่นในทั้งเซนเตอร์ เล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรับ แล้วยังจะมีชูสกุงเด้ที่ในยามฉุกเฉินปรับมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟได้อีก ถ้ามีจะออกก็เพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คืออันเดรส คริสเตนเซนซึ่งเมื่อออกไปแล้วเนี่ยมองว่าบาร์ซ่าเองก็ไม่ได้ต้องการเซนเตอร์เพิ่มแต่อย่างใด ยิ่งเดโก้เคยให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อคุณมีเซนเตอร์อยู่ สี่ คนอยู่แล้วเนี่ยการจะมีคนที่ ห้า เข้ามาอีกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก ดังนั้นแล้วนะครับจึงมีความเป็นไปได้สูงสำหรับใครที่กำลังตามข่าวโจนาธานทาอยู่ว่าจะมาบาร์ซ่าจริงหรือไม่เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าดีลนี้อาจจะล่มแล้วนะครับ บาร์ซ่าจะเปลี่ยนใจเอาเพดานค่าเหนื่อยที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับแทนที่จะไปใส่ในสล็อตของโจนาธานทาก็จะเก็บไว้ใส่ในสล็อตของผู้เล่นตำแหน่งอื่นที่ทีมต้องการมากกว่าครับ
Puede llevar la ayuda. Jordi Alba, punto de penalti.